ส่งงานนะครับผม IZUSU NQR ร้อยห้าสิบ เทอร์โบ เจ้าของว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ตีคอหอนไปแล้วครับ จากทางร้านนี่นะฮะ ก็ ยกชุดน้ำแบนนะครับ ถอดหม้อพักออกนะครับ เนี่ยครับเดินเป็นเลสสามนิ้วนะครับ พร้อมกับติดตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบสองนิ้วนะครับ เลสสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ ทั้งลำนะครับ เหล็กรัดเป็นเลสหมดนะครับสามศูนย์สี่แท้หนานะครับ หน้าหนึ่งจุดสองนิ้วนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็หนานะครับ สิบสองนิ้วนะทางร้านตัวละห้าร้อยบาทนะครับเฉพาะเหล็กรัดนะ เนี่ยครับหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าถามว่า ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นี่นะสิบสองนิ้วลูกละ สองพันสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ พร้อมชุดเหล็กรัดหนึ่งตัวยิงป้ายร้านให้ด้วยนะครับ ครับสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ